น่าอร่อย หอมมากเลยนะ หอมกลิ่นตะไคร้กระเทียมอย่างเงี้ย ใส่พริกไทยดำนำ โอ้ย อย่างแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ฟูนฟินน่าดูเลย โอ้ย เดี๋ยวจะซื้อมากินที่
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยเอ็ดนะคะ จูนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้จูนจะมาทำไก่ย่างแบบลาวนะคะ แต่ว่าอยากกินเนาะ อยู่กรุงเทพฯมันบ่มีกิน เฮาก็คือว่าต้องเฮ็ดเองเนาะ ที่หมักใส่ตะไคร้กระเทียมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ซื้อไก่มาแต่ตลาดเนาะ ซื้อไก่มาแต่ตลาด แล้วก็เราก็มาหมัก อันนี้คือจูนหมักไว้แล้วนะ แล้วก็จะมาย่างเอง ย่างก็คือแบบว่าบ่มีเตาถ่านนะทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ย เดี๋ยว ต้มอันนี้ไว้ ปิดไฟก่อนนะ ปิดเตาแก๊สก่อน เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ เนี่ย ไก่เรา อันนี้เด้ อันนี้คือไก่ที่แบบว่าหมักไว้แล้วเด้อ เฮ็ดไว้แต่เช้า ไก่หมักไว้แต่เช้า มีอะไรนะ กระเทียมข่า เอ้ย กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็อะไรนะ รากผักชี แล้วก็อะไรนะ เม็ดพริกไทยดำอะเนาะ เฮาก็หมักน้ำตาล เกลือ อิหยังเฮามักหยังเฮาก็ใส่ไปนั่นแหละ นี่ อันนี้เพิ่นสิมาลองย่างใส่เตาอันนี้เบิ่งนะทุกคน เป็นเตาบาร์บีคิวนะ ที่ตอนนั้นใช้ปิ้งขนมปังขาย ว่ามันสิอันนี้ว่ามันสิสุกบ่ คนถามมาลุ้นซ่อยกันนะคะ อันนี้มันฮ้อนหรือยัง จูนเปิดเตาไว้แล้ว สิเฮ็ดค่อยๆไปเนาะ อันนี้คือหมักไว้แต่เช้าแล้วเด้อ มา เฮามาเอาลงเตากันเด้อ จูนสิตั้งกล้องไว้จังซี่เนาะ นำไว้ทางพี้เนาะ จังเห็น ไก่ลงเตาเด้อ โอ้ เสียงซูดซาด เสียดายเครื่องเทศเนี่ย คนละขานะเนี่ย งอนบอกคนละขา เนี่ย ไฟเพิ่นกะพริบพับพริบพับเนาะ เนี่ยเอาลงเตาละ จวดๆ มาเบิ่งพร้อมกันว่ามันสิสุกบ่พี่น้อง แต่ก็สิเฮ็ดไฟอ่อนๆ ไว้เนาะ มันไม่มีเตาอบไง เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาอะไรมาปิดมัน อยากกินคือบ้านเฮานะ เสียดายอันนี้ เสียดายเคี่ยงมัน บ่มีคนจับกล้องให้ บ่มีคนจับกล้องให้ นี่สิก็ได้คือกัน โอ้ เตาเริ่มฮ้อนแล้ว เสียดายเครื่อง ใส่เครื่องเข้าไป อยู่กรุงเทพนี่หั่น เขาบ่ย่าง บ่ได้ใส่อันแบบสีคือบ้านเฮาไง กรุงเทพเขาย่างเป็นสีเหลืองๆ เป็นอีหยัง หมัก บ่ได้ใส่พวกกระเทียมอีหยังเนาะ กินแบบง่ายๆ อะไรเขานี่แหละ แต่ว่าเฮาอยากกินแบบนี้นะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดเอา บ่มีขายนะจ๊ะ ทุกคน คิดอยากเลย อากาศเป็นเย็นๆ หนาวๆ กินไก่ย่างแห้งๆ นะ แล้วข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวและข้าวสวย <coughs> เก็บน้ำมันไว้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็สิมากลับมัน ทุกคน จูนเอานี่มาปิดไว้ เอาผ้าถ่านมาปิดไว้เนาะ มันสิเป็นแบบไก่อบเนาะ <laughs> มันสิเป็นให้เฮาอยู่บ่เนาะ โอ้โห ฉลาดนะเนี่ย <laughs> นี่เอาเตามาวางไว้ข้างนอกนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูเนาะ มันได้กินไก่แซ่บนำหมู่อยู่บ่นี่ <laughs> อันนี้เฮามากลับก็จะตายละ ไฟมันแฮงโพดเนาะ โอ้โห ไฟลงก่อน มันก็สิเป็นประมาณนี้ บ่มีเตาถ่านนำหมู่เด้อพุ่นนะ อยู่กรุงเทพเนาะ บ่ได้ซื้อมาไว้ ส่วนมากมันก็ซื้อกินเด้อ อันนี้ยากอีหลีจั่งเฮ็ด มันติดหนังว่าตัวนี้ โอ้ย วางกล้องไว้อีกแล้ว บ่มีคนจับกล้อง เอา วางไว้นี่ ไหม้ก่อนเลยเนาะ โต๊ะมันก็แน่นๆ เงิบมันนับอยู่ โอ้ย ตัวนี้หนังมัน ตัวย่างมันนะทุกคน เดี๋ยวต้องหาอย่างมาฮองโต๊ะนี่ นี่ ได้อยู่เด้อ แต่ว่าเฮ็ดไฟแฮงโพดว่าหั่น นี่ นั่น ได้อยู่ ได้อยู่ ปิดไว้ใหม่ เอาที่ปิดมาปิดไว้ใหม่ เฮ็ดแนวขายนำ เฮ็ดแนวขายแนวกินนำ ได้ ปิดไว้ อบ จะอบ <laughs> เนี่ยมันสุกแล้ว เฮาสิแบบว่ามากินโชว์เบิ่งเนาะ ว่ามันแซ่บบ่ นี่ทุกคนจ๋า มันก็พอสีเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ นี่เฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อ แต่ว่าเราเอาอะไรนะ พระธาตุอะไรมาอบเนาะ มันก็สิแบบว่าสุกทั่วถึงบ่สิ สีเป็นตาแซ่บอยู่เด้ โอ้โห อันนี้บ่ได้ใส่สีเนาะ บ่ได้ใส่สีคืออยู่กรุงเทพฯ เลย เฮ็ดธรรมชาติเฮาเองเนาะ โอ้โห น่าอร่อย หอมมากเลยนะ หอมกลิ่นตะไคร้กระเทียมอย่างเงี้ย ใส่พริกไทยดำนำ โอ้ย อย่างแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ฟูนฟินน่าดูเลย โอ้ย แล้วจั่งสิมากินให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ สุกก่อน ไปล้างหน้าก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณและถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้เอาของขึ้นรถจะไปขายแล้ว ไปขายของคือเก่าละ ของขึ้นรถ อันนี้ก็นี่ แหนม แหนมก้อน ปกไว้ย่านหนูมากิน โอ้ มื้อนี้ก็แดดดี แดดดี งามงาม แบบสิขายได้บ่เนาะ <laughs> ฟินฟิน มาเบิ่งไก่เฮา โอ้โห เดี๋ยวสิปิดไว้อีก ผ้าไปทางใดละ อบไว้ อบไว้ดนๆ ให้มันแห้มๆ เฮ็ดไฟอ่อนๆ ตั้งไว้ ได้วิธีใหม่แล้ว ว้าว ไป อันนี้ไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวค่อยมากิน ทุกคน ตอนนี้ก็คือว่าไก่มันสุกแล้วนะ เนี่ย ไก่มันสุกแล้ว นี่เป็นตาแซ่บบ่ มากินกันเลยนะจ้า แซ่บๆ นำกันนะจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เก้าอี้มานั่งก่อนนะ <laughs> แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย ฟ้าวไปเฮ็ดงาน บ่ได้จัดจอกจัดจานอีสังแล้ว มีแจ่วกะปิ แจ่วกะปิ แล้วก็ผักลวกเฮาเด้อ นี่ จูนก็ไม่ได้จัดจานเนาะ ฟ้าวได้สิไปขายของข้างนอกแล้ว ฟ้าวกินฟ้าวไป จวดๆ เลยจ้ะ อุ้ย กินแบบบ้านเฮาเนาะ แซ่บ แต่ว่ามันเป็นไก่พันธุ์เนาะ บ่แม่นไก่บ้าน มุมเก่ามุมเดิมนะเนี่ย อาบน้ำมากันแล้ว โอ้ย อย่าเหน่งหลายโต๊ะนี่ โอ้ย หาแนวมาลงก่อน เวลาถ่ายคลิปแล้วมันเหน่ง มันก็ต้องวางจังซี่เนาะ ถึงจะเห็น เข้ามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม โอ้โห น่าอร่อยมากเลย อย่าร่วงเด้อลูกเด้อ นี่เด้อ มืด ไม่ทำให้มืดนะ ครับ น้องตาลไม่ใช่มาแล้วเหรอ แจ่วกะปิ ครับ แซ่บจ้ะ แดดออกแล้วมันจะสว่าง มุมนี้สว่างเนี่ย มืดโพด มืดมน นั่งกินมุมเก่ามุมเดิม แซ่บๆ จิ้มแจ่ว ปิ เสร็จไว้ในตู้เย็น แซ่บจ้ะ เดี๋ยวรอน้องตายมา แซ่บๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ย่างแบบนี้ได้ผลนะ ที่จริงมันต้องแห้งๆ ก่อนเนาะ ยำ กินอาหารที่เราชอบมันก็จะอร่อย ฟ้ามืดแล้วทุกคน เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง ไปก่อนแล้วค่ะ